Line up มาพร้อมแล้วนะครับคู่ระหว่างโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองจะพบกับโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา
ครับ โรงเรียน ครับ
6 ครับ
ครับ
ตีบอลมาบอลแรกได้อยู่ครับ กีฬานครนนท์วิทยา 6เต็มบล็อกครับครต้องแผ่วงัดขึ้นมาได้โอกาสทีครับต้องตีบอลข้ามไปก่อนครับเซตข้ามมาก่อน กีฬาจังหวัดอ่างทองสาสิการตีลูกนี้ครับยังอยู่ครับ มาที่3 เมตรยังได้อีกทีหนึ่ง เอาแล้วยังไงครับไม่ให้เสียกันครับ
โอ้ เสิร์ฟครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง เสิร์ฟมาโอกาสบุกของทางนนทบุรีครับยิงบอลเร็วครับอ้าว วางมาวางกลับครับลูกนี้วางมาวางกลับไม่โกงครับเป็นแต้มเหมือนกันครับทางกีฬานครนนท์วิทยา 6 ครับ
ได้บ้างครับจังหวะของน้ำฝนทิพย์สุดานี่ครับรอบแบ่งกลุ่มในทางด้านกีฬานครนนท์วิทยา 6 ชนะมา3-0นะครับ แต่ว่าเกมนี้มันต่างกันออกไปครับนี่คือรอบชิงตีมาจังหวะนี้ยังรับไม่ได้ครับกีฬาจังหวัดอ่างทองขึ้นตีบ้างครับปุยครับ แล้วยังไงก็โบเป็นแต้มของกีฬาจังหวัดอ่างทองครับกาบี้แห่งอ่างทองคนนี้ครับ
ครับพี่อ่างทองทุกคนที่เล่นแชมป์เยาวชน 7HD ของเรามีฉายาหมดเลยนะ
จัดให้หมดนะบอลแรกพลาดนิดนึงครับ
มาครับมาชมเกมกันต่อครับยิงมาบอลทับเอ็กบ้าง ยังงัดไว้ได้เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของนนทบุรีวิทยา 6 งัดขึ้นมาเป็นโอกาสของทางอ่างทองครับโยกไป3 เมตรหลังตีประคองแก้มาก่อนโยกมาหัวเสานนทบุรีโอ้โหตีวางหลังครับไปท้ายคอร์ดลูกนี้เป็นแต้มครับของกีฬานครนนท์วิทยา 6 ครับ
โอ้โหคมเหลือเกินครับลูกนี้ของสิริการดากาวนะครับเสิร์ฟมาบอลแรกนภัสสรได้ยกมาสจิการกันลูกนี้โอ้โหแม่ได้โอกาสมากครับกีฬานครนนท์วิทยา 6บอลแรกยังได้อยู่ครับกีฬาจังหวัดอ่างทองยกมาบอลเร็ว ยังช่วยกันไว้ได้ไปที่ซันวาลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ
รับชมอยู่นะครับอาจจะงงว่าซันวาตีตำแหน่งไหนบอกเลยครับตีทุกตำแหน่ง วดี ภัทรวดีเสิร์ฟมาครับรองบอลไว้ยิงมาหัวเสาโยกให้ยังรองไว้ได้ครับเป็นโอกาสบุกอีกครั้งของนนทบุรีโดยสมุตตา ยกขึ้นมาครับ จูบอลลึกไปครับตามไม่ทันนะฮะ เปิดต่อครับวิศรุตา
รับมาได้ครับจังหวะนี้เซตขึ้นมาแล้วลองตบมาอย่างรับไปได้อยู่ครับทางด้านของกีฬานครนนท์ตบหัวเสาลูกนี้ติดบล็อกแล้วออกไปครับได้แต้มแล้วครับ เป็น set point ของกีฬานครนนท์วิทยา 6 ครับ จังหวะที่เซตมาแล้วตบติดบล็อกแล้วบอลออกไปครับ
ทองเสิร์ฟครับ บอลเข้าจุดแบบนี้โยกมาทับเอ็กอีกแล้วยังรองไว้ได้ครับเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของนนทบุรีครับตีประคองแก้ไปคอร์ดหลังยังงัดไว้ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งมามีหลังของอ่างทองยังเกี่ยวไว้ได้แต่ว่าเกี่ยวบอลแล้วออกครับเป็น ทัชเอาครับออกไป
นภัสสร แล้วโอ้โหลูกนี้ดีเหลือเกินครับต้องแก้ไขครับกีฬานครนนท์ตีมาก่อนลูกนี้ครับยังได้อยู่กีฬาจังหวัดอ่างทองยกมาเจ้าปุยตีมายังได้ครับโอกาสของกีฬานครนนท์วิทยา 6 สศิการลูกนี้งัดขึ้นมาก่อนครับ โอกาสครับเอาละสองยังได้ครับกีฬานครนนท์วิทยา 6 ตีโอ้
โอ้โห
ตัดสินใจผิดพลาดครับ 2
นภัสสรเสิร์ฟมาครับเอ้าบิดเน็ตครับรองไว้ได้โอกาสไปครับของนนทบุรีครับ งัดกลับมาเป็นฟรีบอลของอ่างทองโอกาสอีกครั้งหนึ่งของกีฬานครนนท์ครับโอ้โหยังเกี่ยวไว้ได้ กีฬาอ่างทองงัดกลับมาครับกีฬานนท์ ตีประคองข้ามไปก่อนครับเป็นโอกาสอีกครั้งของกีฬาอ่างทองโอ้ยไม่ข้ามครับลูกนี้เป็นแต้มของกีฬานครนนท์วิทยา 6กระแทกไปเนี่ยกระแทกบอลไปมันจะพุ่งเครื่องอย่างนี้
โอ้โหแล้ว
หยิบเน้นมาบอลแรกได้แล้วครับขึ้นไปหัวเสายังงัดไว้ได้อ่างทองมีโอกาสที่บุกไปที่หัวเสาเหมือนกันตีประคองแยกไปก่อนงัดไว้ได้เพื่อนเก็บมาได้ไหมเก็บแต่ต้องเป็นตีแก้ไขไปก่อนครับเป็นโอกาสบุกของอ่างทองไหลหลังมายังงัดไว้ได้ครับกีฬานครนนท์เสียงนกหวีดดังขึ้นแล้ว เป็นแต้มของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองหนีไปเป็น23แล้วครับตอนนี้
โอ้โห
23-13 ครับ ฉีกไป10แต้มครับเล่นสำรองครับเสิร์ฟมา อ่างทองงัดมายิงมาหัวเสาหนักๆเลยครับโอ้โหลูกนี้ขึ้นแบบสะใจเลยครับกัลยาณี
แบบนี้ มีหรือจะพลาดครับตบเต็มข้อเลยครับโอ้โหรับยังไงก็ลำบากเหลือเกินครับ 17-24 เสิร์ฟมาลูกนี้อ้าวออกไปเองครับแล้วเป็นเกมของกีฬาจังหวัดอ่างทองครับ
จามิกร เสิร์ฟมาบอลแรกได้ครับกีฬาจังหวัดอ่างทองปุยตีลูกนี้ยังได้ครับทางด้านกีฬานครวิทยา ศิริการดาตีประคองมาก่อนครับ แล้วเหมือนจะล้นหรือเปล่านั่นแหละครับแม่ มันชิดเน็ตมากเกินไปครับ8-8ครับ บอลแรกแต่ไม่ค่อยเข้าจุดเท่าไหร่ครับยกมาให้กัลยาณีลูกนี้แล้วก็ล้นเข้ามาโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับต้องให้เสียงนะครับกัลยาณีขอวางโอ้โหอีกแล้วครับ
วางที่เรียกว่าวางครับจริงๆเป็นบอลที่ต้องแก้ไขแล้วฮะเพราะว่าใส่หนักๆมาแล้วรับได้แต่บอลล้นกลับมาเนี่ยครับจังหวะจับอยู่กับที่เลยเนี่ยเพราะน้ำหนักโหดีมากๆเลยครับออก
ครับเสิร์ฟครับกีฬาจังหวัดอ่างทอง กีฬานครนนท์ครับสิริการดายังได้อยู่ครับ ยกมาที่เดิมกัลยาณีหายครับโอ้โห แล้วเหมือนจะมั่นใจขึ้นมาเลยครับทางด้านกีฬาจังหวัดอ่างทองครับ
กัลยาณีครับใส่บิดแขนมามุมตรงครับโอ้โห ลงแบบคมๆเลย สักสิการเสิร์ฟมา หูบอลแรกหรือว่ายังเข้าหัวเสาใส่หนักๆทัชบอลยังมีโอกาสกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งครับหัวเสาอ่างทองบ้าง ยังเกี่ยวไว้ได้ครับต้องฟรีบอลกลับไปก่อนครับโอกาสบุกอีกครั้งนะครับของทางกีฬาอ่างทองแต่เล่นจังหวะนี้ไปเลย ไม่รู้เหนือเหนือไปเลย
มาเล่นบอลสองไปเลยครับคือ เล่นของกีฬานครนนท์กะไปดักจังหวะขึ้นครับสุดท้ายครับนี่ครับเล่นบอลสองครับโอ้โหจีดาภาครับ
ไม่สงสัยนะครับว่าทำไมถึงหลงทาง
เอาครับเสิร์ฟครับ บอลแรกไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับยกมาซีรีการดาตีปักคองไปก่อนยังได้ครับแล้วบอลสองยังดักไม่ได้อยู่โอกาสอีกครั้งหนึ่ง นภาสอนตีลูดบล็อกลงไปเลยครับอะไรครับเนี่ย
ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับตอนนี้กีฬาอ่างทอง เสิร์ฟมาครับ รองบอลไว้สวยครับโยกมาหัวเสาครับใส่ลงไปหนักๆอีกแล้วครับนภัสสรโอ้สะใจเลยครับลูกนี้ โยกมาสวยๆแบบนี้ก็ใส่เต็มข้อล่อเต็มมือเลยครับเกี่ยวไม่ได้ขุดไม่ทันครับบอลเร็วบอลสูตรแต่ตอนนี้ยังไม่มา รองบอลไว้ได้ครับขึ้นมาบอลเร็วครับโอ้โหบล็อกได้ครับโอกาสอีกครั้งหนึ่งมาที่3 เมตรครับต้องตีประคองโอ้ เปิดบอลแรงไปครับหลุดออกหลังไปเองเลยโอ้โหการ2แต้มเท่านั้นครับเสิร์ฟไป วดีรองไว้ได้ยกมาหัวเสาใส่แรงๆหนักๆโหเสียงตบดังขึ้นมาถึงข้างบน
โอ้สิริการดาครับ ตบมาลูกนี้นี่เอาแรงเข้าว่าครับ แล้วก็ ตีเนี่ยครับผ่านบล็อกมาเลยครับมาเป็น 19-23 ครับทางด้านของกีฬานครนนท์อ้าวแล้วรับบอลแรกไม่ดีต้องฟรีบอลออกมาก่อนอันนี้เป็นเกมบุกของทางด้านนครนนท์ลูกนี้โอ้โหตีติดบล็อกเลยครับ
เอาละครับสะใจเลยครับกัลยาณีขึ้นบล็อกเดี่ยวและบล็อกอยู่เลยครับลูกนี้ขึ้นไปเต็มมือเลยครับล้วงไปบล็อกได้ครับ
โอ้ถือว่าตัดสินใจได้ดีครับเลือกบล็อกตรง
ครับ
ด้านในครับ
เสิร์ฟครับอ่างทอง เสิร์ฟโยนมานนทบุรีมีโอกาสบุกครับหัวเสาใส่ลงไปเลยตั้งใจฟาดใส่บล็อกเนี่ยครับเอาทัชและก็เป็นผลครับเพราะว่าทางอ่างทองขอแต้มเดียว เอาบอลแรกไม่ดีครับ ต้องโยกมาเอา ประคองแล้วก็ฟรีบอลกลับมาเป็นโอกาสบุกของทางนนทบุรียังงัดไม่ได้ครับอ่างทอง ปัดข้ามไปก่อนในจังหวะ2บุกอีกครั้งหนึ่งของนครนนท์และก็ยังงัดไม่ได้ครับยิงมาหัวเสาใส่หนักๆก็ยังงัดอยู่โอกาสบุกของนครนนท์เป็นแต้มครับโอ้โห ไม่ยอมครับ
ตีลูกนี้ครับไป เลือกเอา touch block ครับ
ทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองลงรอบผลัดที่สอง
ทางด้านของกีฬานครนนท์ครับนี่ครับจังหวะ touch block เนี่ยไปโดน กัลยาณีครับแล้วบอลออกไปครับ
การ3แต้มเพื่อที่จะตีเสมอ
ภัทรวดีครับ
ลุ้นไปพร้อมกันครับเสิร์ฟมาครับอ่างทอง งัดมา หัวเสา ยังไงครับยังอยู่ครับฟรีบอลข้ามไปก่อนเป็นโอกาสบุกของกีฬานครนนท์หัวเสาใส่หนักๆครับ ลงท้ายคอครับเอาละครับขยับมาเป็น 22-24 ครับ
น่าเสียดายจริงๆครับจังหวะนี้ครับของกีฬาจังหวัดอ่างทองครับแหมทำไม่ได้คราวนี้เจอทางด้านของนครนนท์ครับ ยังเสิร์ฟต่อครับ จังหวะนี้บอลแรก ได้ครับแล้วตีมาลูกนี้ยังรับไม่ได้อยู่ครับทางด้านของนครนนท์เซฟมาหัวเสาลูกนี้โอ้โห มาแล้วครับ 24-24 ครับดิวครับ
โอ้มาแล้วพี่จ๋า
โอ้โห นี่ครับจังหวะซัดมาตั้งสวยๆแล้วตบเลือกเลยครับ
อะไรครับต้องกลับมาหน่อยแล้วครับอ่างทอง ยังเบรกไม่ได้ครับโอกาสบุกของอ่างทองมาหัวเสา
แล้วตีล้มไปเองครับคราวนี้ครับ advantage ของทางด้านของกีฬานครนนท์ครับ
ตีหลุดออกไปเองครับ
คราวนี้โอ้โหทางด้านของโค้ชธนกิจครับยิ้มเลยครับโอ้จากตามมาอยู่ตั้งเยอะครับตอนนี้กลายเป็น
มาแล้ว เอาละครับนนทบุรีเสิร์ฟครับ นนทบุรีอู้
แล้วเอาแล้วลงด้วยครับโอ้โหแล้วเก็บเซตไปได้ครับ
ยังไงครับ
โอ้โหเซตนี้เป็นของกีฬานครนนท์ครับ
โอ้โห
ผลการแข่งขันในเซตที่สาม
สู้ตายจริงๆครับ
ทีมโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ชนะทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง
นี่แหละครับโอ้โหยูฟ่าครับ สะใจเลยครับเห็นน้องๆ
ด้วยคะแนน 26-24 ทีมทั้งคู่จะทำการแข่งขันในเซตที่สี่
ของเขาทำได้ครับแล้วดูครับจังหวะ เซตมาโอ้โหแล้วตรงเส้นเป๊ะเลยครับ
โอ้โหพลิกกลับมาพลิกที่เรียกว่าเหนือมากๆ
โอ้แล้วคิดสภาพครับตามมาตั้งเยอะ สุดท้ายครับพลิกกลับมาได้เซตนี้กลับไปแล้วดูครับโอ้อาการยูฟ่าโอ้โห
สองทีนะฮะ ต้องเอาให้ได้ครับ ห่างกันอยู่ครับแล้วตีจังหวะนี้โอ้โหซันวามาแล้วครับนี่ครับ วิสรุตาโอ้โหสิริกันดายกนิ้วให้เลยครับ โอ้ นี่ครับคือ บอลแรกไม่ค่อยดีแก้ไขครับแต่ว่าจังหวะตีของซันวาแม่ดีเหลือเกินครับ โอ้โหทิพสุดาครับแล้วเสิร์ฟต่อครับรัชดาครับบอลแรกไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แก้ไขมาดาภาสอนยกมาตีฉลับบอลนิดนึงยังได้ครับกีฬานครนนท์ให้มาจังหวะตียังไม่ตายครับได้อีกดาบหนึ่งแล้วซันวาซัดลูกนี้ก็ติดบล็อกออกไปครับ
โอ้ ถือว่าลูกนี้คิดดีคิดเร็วครับตั้งใจตีเปิดใส่บล็อก เพื่อที่จะเอาบล็อกเอาครับนี่ครับบล็อกเอาเลยครับแรงไม่ตกครับซันวา และกีฬานครนนท์เสิร์ฟ บอลแรกลึกไปครับต้องแก้ไขฟรีบอลข้ามกลับมาก่อน รองบอลไว้ได้โอกาสบุกมาหัวเสาของนครนนท์ยังเกี่ยวไว้ได้ไหมไม่ทันแล้วครับ โอ้ย พยายามเล่นแล้วครับตอนนี้แต้มขยับไปแล้วครับเป็น 23-12 แล้วฮะ เอาละครับตอนนี้ทางโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ต้องการแค่2แต้มเท่านั้นเพื่อที่จะเป็นแชมป์นะ กีฬานครนนท์เสิร์ฟไปโอกาสบุกของอ่างทองบอลแรกงัดไว้ได้ยังไงครับหัวเสาโอ้ติดบล็อกครับ โอ้โหพยายามจ่ายไปให้นภัสสรแล้วแต่นภัสสรตีไม่ตายครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองเป็นฝ่ายเสิร์ฟและกีฬานครนนท์วิทยา 6 จะได้บุกครับ ลูกนี้เสิร์ฟมาบอลแรกยังไม่ค่อยเข้าจุดโยกมาหัวเสาครับ เป็นบล็อกเอาครับและแชมป์เป็นของกีฬานครนนท์วิทยา 6 ครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่ 4 ทีมโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา
โอ้โห
6 ชนะทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง ด้วยคะแนน 25-13 ผู้
และนี้เป็นไฮไลท์การแข่งขันครับ ของคู่ชิงชนะเลิศวันนี้ครับ นี่ครับสะใจเลยครับยูฟ่า วันนี้เรียกว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับของทั้งสองโรงเรียนครับ และสำหรับ MVP นะครับก็จะได้รับเสื้อสวยๆจากแกรนด์สปอร์ตเนี่ยครับ
นี่แหละค่ะแชมป์ของเรานะคะโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ สุดยอดมากๆกับความตั้งใจและพยายามของน้องๆโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ค่ะ